หนึ่งสองสาม
ครับผมโรบคอปไล่หัวยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์ศักดิ์
สองกุลบที่ธรรมศาสตร์เหรอ ที่สองกุลวงศ์
ครับ
ก็อยู่ที่ปทุมเนาะแล้วมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอยู่ที่ค่ายตอนนี้
ครับ มี กุหลาบขาวแล้วก็มีน้องๆในค่าย
แล้วเพิ่ม พี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้ครบอายุเท่าไหร่ละ
25ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
60 61
มวยสไตล์อะไรครับ
หัวเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับพรพิทักษ์เนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับมีแข้งซ้าย
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนยังไงดี
ก็เดี๋ยวเรื่อยๆครับเราดู
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรแก้ไขวุ้นบนเวทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเลยครอบต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
โล่เงิน
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยก 4
ชนะน็อกไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
124
124วันนี้ต่อย125เนาะเมื่อเช้ามาเป็นไง
ครับ
เกินเท่าไหร่
ก็เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
ครับ .5
0.5 มีกับผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
เต็มร้อยยัง
ครับก็
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับสมบูรณ์แข็งแรงครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
2-3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
70ครับ
คนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็หมู่บ้านหนองทอยครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับ
วันนี้เต็มที่วันนี้คู่เอกช่องทูนะ
ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
แล้วผมพรพิทักษ์สุจีมีเกียวครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมา3 อาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สุจีมีเกียว
อยู่ที่
สมุทรปราการครับ
มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วบ้างตอนนี้
ก็มีลูกขวัญพงศิริครับแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
พวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ย่าง22ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
61 62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอโรโบคอปเนาะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ครับ ก็ดูมาครับ
เขามวยสไตล์
ไม่เข้าครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์ครับรอดูเป็นเดียว
เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเขาบนเวทีเอาเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ราชดำเนิน
ก็ที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับ เดชยา
ไปบ้างวันนั้น
ชื่อไอ้หลักแพ้นอกครับ
ไปโดนอะไร
โดนบิดครับ
อ๋อบิดแล้ว
โดน หลัง
อ๋อเลยไอ้นั่นเลยน็อกไปเลย
ลง ครับ ครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
วันนั้น126ครับ
126วันนี้ต่อย125เนาะ
ครับ
เมื่อเช้าสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
74
จุดสี่โอ้สบายๆไม่น่ามีปัญหาอะไร
ไม่
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะนะ
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็4 โลนิดนึงครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยบวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
ครับ ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับโดนนี่หน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวขอนแก่นและแฟนมวยทั่วประเทศครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดนะวันนี้คู่เอกช่องทูด้วยขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ